ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ชาวธาตุไฟได้แก่ราศีนะคะ เมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ สามราศีนี้จะอยู่ในชาวธาตุไฟนะ นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะ โอเค ขอดูพลังงานความรักนะคะ พลังงานตัวตนของชาวธาตุไฟในช่วงนี้หน่อยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ The Hermit นะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย นกรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยผ่านอะไรมาเยอะนะคะ มีประสบการณ์นะคะ เอ่อ เหมือนเข้าใจในเรื่องของความรักมากขึ้นนะคะ คุณไม่ได้รีบในเรื่องของความรักแล้วนะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเอ่อเข้าใจนะคะ เจออะไรมาเยอะนะคะ ในเรื่องของความรักนะ คุณมีประสบการณ์นะ เอ่อ แล้วก็ ตัวคุณเองอ่ะจะค่อยๆเรียนรู้นะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ จริงๆตัวคุณก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังละ อยากเจอเนื้อคู่แล้วอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณค่อนข้างที่จะเอ่อมุ่งมั่นในเรื่องของงานนะ ขึ้นแปดเหรียญนะคะ โฟกัสเรื่องงานนะคะ แต่ในเรื่องของความรักเนี่ย รู้สึกว่าคุณต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนเลยอย่างนี้มากกว่านะคะ หรือบางท่านบางคนอาจจะเจอแล้วนะคะ เจอคนที่รู้สึกว่าใช่ คนที่เอ่อเป็นคนที่รู้สึกว่าเป็นคู่แท้นะคะ คุณอยากจะใช้ชีวิตกับเขาแล้วก็ได้นะคะ ในบางท่านบางคนเจอแล้วนะ อาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ ชาวต่างชาติได้นะคะ ตัวคุณก็มีคนเข้ามาเยอะนะ ชาวธาตุไฟคุณมีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้ามาให้เลือกนะ อืม เดี๋ยวขอดูเขาคนนั้นหน่อยนะ พลังงานของเขาค่ะ คนที่ชาวธาตุไฟดิวอยู่ด้วยนะคะ Queen of Swords นะคะ ก็จะมีพลังงานของชาวธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ชาวธนู ชาวราศีกัน ธาตุน้ำ กรกฎพิจิกมีนนะคะ ตัวเขามีความรู้สึกเสียใจผิดหวังอะไรบางอย่างนะคะ กับใครบางคนนะ คุณอาจจะคุยกับคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้นะ Queen of Swords ใบนี้อาจจะเป็นตัวคุณนะคะ บางท่านบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ เป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ ตัวเขาอาจจะเป็นนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ก็อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้ อยู่กันคนละที่นะคะ นะอืม ตัวเขาเองรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้เป็นดั่งใจนะคะ คุณและเขาอาจจะมีในเรื่องของระยะทางนะ อืม เหมือนเขาส่องคุณดูคุณอยากจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณด้วยก็ได้นะคะ อารมณ์ของเขาในเรื่องของความรักอะเหมือนเขาเศร้า เหมือนเขารู้สึกไม่สมหวัง รู้สึกเหมือนกับว่าทุกอย่างมันไม่ได้เป็นดั่งใจที่เขาต้องการนะคะ ขอดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟคะ The Moon ค่ะ ชาวราศีมีนนะ Seven of Pentacles นะคะ แล้วก็มีเอ่อ Eight of Wands นะคะ Nine of Swords Nine of Wands เขารู้สึกยังไงกับคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารก็ได้นะคะ รักออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อ เขาค่อนข้างที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ อ่า บางคนก็ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าเขามีความ เอ่อ คิดมากเรื่องของคุณน่ะนะ เป็น The Moon อาจจะเป็นความหึงหวง มีความวิตกกังวล คิดเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เหมือนอยากมาพบมาเจอกับคุณค่ะ อยากคุยกับคุณมากๆนะ เออ แล้วก็ ถ้าไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้นะ เขาอยากคุยกับคุณนะ แล้วก็อยากจะติดต่อคุณมา อยากจะได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แต่ถ้าคุณแบบคุยกันอยู่นะคะ เหมือนเขาอยากเดินทางนะคะ มาพบมาเจอกับคุณด้วยนะ คนคนนี้ เขาคิดในเรื่อง เอ่อ คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ที่เขาคาดหวังว่ามันจะเติบโตได้ดี แล้วก็เติบโตได้มากกว่านี้นะคะ ขอดูว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาค่ะ ชาวธาตุไฟ บางท่านบางคนเนี่ยมีการพักเบรกความสัมพันธ์กันไปนะคะ หยุดความสัมพันธ์กันไป อาจจะด้วยระยะทางนะคะ คืออาจจะมีอุปสรรคแน่นอนแหละนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นนะ The Emperor ค่ะ ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ หรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการนะคะ หรือเป็นนักการเมืองอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วก็เจ้าของธุรกิจนะคะ มีอำนาจในการสั่งการนะ ตัวคุณเองก็เป็นคนที่เนี่ยความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขาอ่ะ คุณก็เป็นคนที่อีโก้สูงนะ คุณอาจเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นหัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยนะ เออจริงๆคุณก็ยังรู้สึกดีกับเขาค่ะ อยากพูดอยากคุยกับเขานะ ถ้าตอนนี้มีการคุณเหมือนกับคุณนิ่งเงียบนะคะ ในช่วงนี้ แต่ก็ยังแอบรอเขานะคะ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ใช่สำหรับคุณนะ รู้สึกว่าคุณจริงจัง แล้วก็คุณอยากจะสร้างครอบครัวกับเขานะคะ แต่ถ้าความสัมพันธ์นะตอนนี้มันนิ่งเงียบกันไปเนี่ย เอ่อ เหมือนตัวคุณก็รอดูว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ นะ จริงๆคุณค่อนข้างจริงจัง แล้วก็อยากที่จะให้ในอนาคตอะความสัมพันธ์มันมั่นคงมากกว่านี้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ มีอะไรบ้างคะ Queen ถือเหรียญหนึ่งถ้วย ว้าว จริงๆไพ่เขาบอกคุณดีนะเนี่ย The Tower Nine of Cups เขาน่าจะอยากบอกคุณว่า เขารู้สึกปิ๊งคุณหรือชอบคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอละนะ อ่านะเขาเขาจริงใจกับคุณนะนะคะหนึ่งถ้วยเขามีความรู้สึกที่มันล้นล้นให้กับคุณเลยอะความรู้สึกที่มันล้นใจ ความรู้สึกที่มันบริสุทธิ์ใจนะคะ ที่เขาแบบมีให้กับคุณอะ คุณเป็นคนสำคัญ คุณเป็นคนที่ มีความหมายกับเขามากๆ เขาไม่สามารถที่จะ ปล่อยคุณ นะคะ ออกจาก ความสนใจเขาได้นะคะ เขาไม่สามารถที่จะเลิกสนใจคุณได้นะคะ คนคนนี้นะ เหมือนอยากเดินทางมาเจอคุณด้วยนะคะนะ The Tower นะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณตอนนี้เขาน่าจะรู้สึกพังอะถ้าคุณและเขามีการแบบหยุดความสัมพันธ์กันไปนะ เขาก็ รู้สึกแย่มากๆนะ อืม The Tower เดี๋ยวนกขอขยายนะคะ คืออะไร อ่า เด็กถือไม้ อืม ถ้าคุณมีการเงียบนิ่งกันไปนะคะ ทะเลาะกันไป จบกันไปเนี่ย เขาอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อ่า นะ เขารู้สึกแย่มากๆนะคะ เขายังรักคุณ อยากจะกลับมาง้อคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ แล้วเขาก็น่าจะกลัวว่า เออ คุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามาแล้วหรือยังอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นะ อืม แต่ถ้าคุณและเขาอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ นกมองว่าคนคนนี้ เอ่อ เขาก็อยาก เขาใจร้อน เขาก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์เนี้ยนะ เอ่อ ถ้ายังไม่ได้เจอกันก็อยากจะเจอแล้วนะคะ แล้วก็ เหมือนเขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ โดยเร็วแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่อยากรอช้านะคะ อืม หรือ The Tower อาจจะเป็นความหึงหวงก็ได้นะคะ เขาก็กลัว เขากลัวว่าคุณจะมีใครเข้ามาจีบมาชอบคุณไหมอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าเขานะคะ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อนะคะ ชาวธาตุไฟ เขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อคะ Nine of Swords นะคะ King of Swords Eight of Cups The High Priestess หนึ่งเหรียญ อืม เขาจะทำอย่างไรต่อไปนะคะ สิ่งที่เขาจะทำนะคะ อืม เนี่ย คุณและเขาอะ มีไพ่คู่ขึ้นใน ใน ในสำรับด้วยนะคะ นกมองว่าคนคนนี้เขาก็เหมือนกับ คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ เขาก็ ก็ยังมีความรู้สึกที่มั่นคงให้กับคุณอยู่อะค่ะ เขาอาจจะต้องลดอีโก้ของเขานะคะ อืม ถ้าเขาเป็นคนที่ห่างหายจากคุณไปนะคะ นะ หรือเขา เอ่อ เป็นคนที่นิ่งเงียบไปในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์มันช้าอะไรก็ตามนะ เขาก็น่าจะ ลดอีโก้ของเขานะคะ หรือติดต่อคุณมานะ คือ นกรู้สึกว่าตัวเขาเนี่ย สิ่งที่เขาจะทำก็คือกลับเข้ามานะคะ ติดต่อคุณมา กลับเข้ามาขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับเข้ามาจริงจังนะคะ เพราะว่า ช่วงที่เขาไม่มีคุณเขาก็คงรู้แล้วนะคะว่า คุณคือคนสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ เป็นคนที่ใช่นะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาด้วยนะ อืม อันนี้คือ สิ่งที่เขารู้สึกนะ แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำก็คงจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะเนี่ย ขึ้นสองเหรียญนะ หนึ่งเหรียญคือการพัฒนาความสัมพันธ์หรือเป็น ความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ หนักแน่นแล้วก็มั่นคงไปเลยนะ เขาจะกลับมาค่ะ คนคนนี้นะ เอ่อ สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์นะคะ การเดินทางเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ แล้วก็ เขาจะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณแน่นอนนะคะ คนคนนี้อาจจะขอคุณแบบ มั่นหมายถึงขั้นแต่งงานเลยนะคะ ค่อนข้างจริงจังกับคุณนะ ทีนี้มาดูว่า อ่ะ อันนี้เป็น justice นะคะ ความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนก็มีโอกาสที่จะได้ชัดเจนกันแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์ พัฒนาการความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟนะ ไม่ได้มาทำคลิป <laughs> น่าจะสองวันได้นะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ อ่า สับแล้วยังขึ้นเก้าดาบนะ The Magician ค่ะ โอ้ Nine of Cups สามถ้วย แนวโน้มความสัมพันธ์นกรู้สึกว่า เนี่ยมีโอกาสนะคะ กลับมา คุยกันกลับมาคืนดีกันมีเหตุการณ์ของการง้อกันเกิดขึ้นนะคะ ได้หันหน้าเข้ามาคุยกันมากขึ้นนะสำหรับคนที่ห่างหายกันไปนะคะเพราะตัวเขาเองรู้สึก อยู่ไม่ได้นะคะถ้าไม่มีคุณนะ แต่สำหรับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยนกรู้สึกว่า เขาอยากเจอคุณมากๆเขาอยากจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะในความสัมพันธ์เนี้ยเป็นอย่างที่เขาต้องการนะคะอย่างเช่น เอ่อเขาอยากเจอคุณละนะคะอยู่ห่างไกลกันเขาก็จะพยายามที่จะเดินทางมาพบมาเจอกับคุณนะอ่าคนคนนี้นะด้วยความที่เขารักคุณนะคะเขาก็อยากจะมามอบความรักให้กับคุณคุณมีโอกาสนะคะที่จะ เอ่อได้ไปงานเฉลิมฉลองด้วยกันหรือไปดินเนอร์นะคะไปทานอาหารด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ นะ อืมนกมองว่าสำหรับคนที่มีปัญหากันไปเนี่ย เขาก็น่าจะกลับมานะคะ กลับมาคุยกับคุณนะคะมาขอโอกาสมาง้อคุณนะคะมาบอกรักคุณมา แสดงความรักที่เขามีให้กับคุณนะคะให้คุณได้รับรู้นะ ไพ่อยากบอกนะคะอยากแนะนำอะไรให้กับชาวธาตุไฟบ้างคะ โอ้สิบถ้วย ก็แน่นอนนะคนคนนี้นะคะ เขาเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อ่ะไพ่บอกว่าเขาเป็นเนื้อคู่คุณด้วยนะคะสำหรับคนที่ยังรักกันอยู่นะ อ่าไม่ได้ห่างหายกันไปเพราะ เอ่อทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจอะไรอย่างนี้นะหมายถึงว่าอาจจะเป็นอุปสรรคอย่างอื่นนะคะในเรื่องของระยะทางการงานการเงินนะคะแต่จิตใจยังรักกันอยู่เนี่ยคนคนนี้นะคะ เป็นเนื้อคู่ของคุณนะคะ The Sun นะคะการเริ่มต้นใหม่นะ อืมการเริ่มต้นใหม่นะคะเหมือน ต่างคนต่างไปคิดทบทวนนะคะ เพื่อที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ไพ่บอกว่าสำหรับ คนที่ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ไม่ชัดเจนนะคะชาวธาตุไฟนะมีโอกาสได้ชัดเจนแล้วนะคะ นะก็ความสัมพันธ์นะเป็น The Sun เนี่ยคงไม่คลุมเครืออีกแล้วนะคะก่อนหน้านี้เป็น The Moon นะคะเป็นกลางคืนเห็นไหม อันนี้เป็น The Sun นะคะยังไงก็ ไปต่อในทิศทางที่ดีแล้วก็จะชัดเจนขึ้นแล้วนะ เจ็ดดาบเจ็ดดาบคืออะไรคะเก้าถ้วย อืม ไพ่บอกว่าถ้าคนคนนี้เคยเงียบหายไปจากคุณนะคะ คุณใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขไปเลยนะคะนะคนคนนี้ยังไง ถ้าเขาใช่เขาจะกลับมาแน่นอนนะคะเพราะว่าเขารักคุณนะ อ่าเขายังถือคุณอยู่ในมือนะคะคุณยังอยู่ในใจเขาตลอดเวลานะเสมอ ก็ไม่ต้องคิดมากนะคะในช่วงที่เขา ห่างหายไปเงียบไปคุณก็มีความสุขกับตัวเองให้ได้นะคะแล้วก็ ยังไงถ้าใช่นะคะถ้าเป็นคู่กันแล้วเขาก็กลับมาแน่นอนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะทุกการรับชมรับฟังนะทุกคนนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ